วันนี้มารีวิวทีละตัวนะครับ จอที่เห็นรีวิวอยู่นี้คือจอ 13 เมตรนะครับ ฉายไม่เต็มจอนะครับ ประมาณ 10 11 เมตร ฉายอยู่นี่ประมาณ 11 เมตร ที่ใช้อยู่นี่คือ Panasonic LB 383แสงสว่าง 3,800 LB 383แสงสว่าง 3,800 เครื่องละ 1 นาที เดี๋ยวจะรีวิวเครื่องอื่นต่อ Panasonic แสง 3,800 นะครับ ขาย 3,900 บาท เครื่องที่ 2 นะครับ ใจกล้า 5,000 ลูเมน ใช้จออยู่ตอนนี้ประมาณจอ 11 เมตรนะครับ เพราะว่ากลางจอ 13 เมตร ฉายไม่เต็มจอเพราะว่าติดบ้านนะครับ ใจกล้า 5,000 ลูเมนนะครับ สำหรับเครื่องนี้ลงขายไป 5,900 นะครับ ใจกล้า 5,000 ลูเมน โอเคนะครับ 5,000 ลูเมนขายในราคา 5,900 บาทนะครับ รายละเอียดสนใจทักแชทมานะครับ อายุหลอดยังเหลือเยอะ โอเคนะครับ เครื่องที่ 2 ผ่านไป ต่อมาคือ Acer นะครับ ชื่อรุ่น P1206 นะครับ แสงสว่าง 3,500 ลูเมนนะครับ P1206 แสงสว่าง 3,500 ลูเมนนะครับ ใช้อยู่ตอนนี้ประมาณ 9 เมตร จอเป็นจอ 13 เมตรนะครับ ใช้อยู่ตอนนี้ประมาณ 8 เมตรครึ่งถึง 9 เมตรนะครับ วิดีโอหมดซะแล้ว สำหรับ Acer เครื่องนี้ขายลงขายที่ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทเท่านั้นเอง สนใจทักมานะครับ มีช่อง HDMI มีสายไฟแถม วิดีโอที่ 3 นะครับ Sony Laser นะครับ 4,000 ลูเมน จอที่ฉายอยู่นี้ก็จะได้ประมาณ 11 เมตรนะครับ 11 เมตรครึ่งนะครับ Sony Laser ได้ประมาณ 11 เมตรครึ่งอยู่นะครับ สำหรับ Sony Laser เครื่องนี้ 4K นะครับ ความคมชัด 4K ก็ราคาขายก็ 12,500 บาทนะครับ สนใจติดต่อมานะครับ อายุหลอดพันต้นๆเหลืออีกเยอะนะครับ อายุหลอดรุ่นนี้ 20,000 ชั่วโมง ก็สนใจก็ติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ